รับอะไรดีครับซิลเซอร์เกอร์
รอบนี้ขอเป็นกาแฟหวานมากครับ
ได้นะซิลเซอร์เกอร์ เฮ้ยโฟกัส Do you see me speed run กดน้ำตาลกดน้ำตาล โอเคทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เอาง่ายๆนะ ผมแค่อยากโปรโมทร้าน Robux เฉยๆอะร้าน MARU SHOP rate สี่จุดห้า มีระบบรับกดผลด้วย แล้วก็กด game pass ด้วยไอ้สอง map นี้คือ map Blox Fruits นะ แล้วก็มีกดเพจ All Star ด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ความเจ็บปวดทุกคน ความเจ็บปวดในการรอ Tower Defense Update มันช่างนานยิ่งนัก มันทำให้ผมรู้ได้ว่า ผมควรเล่นแบบอื่นไปก่อน อย่างเช่น Tower Beast ใช่ทุกคน เกมนี้น่าเล่นมากทุกคน ไปเล่นกันดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เข้าเกมมาแล้วทำไมเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังจังเลย ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงเฮลิคอปเตอร์เลย แป๊บนึงนะ เออเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมากเลยอะตัวละครเจ๋งดีในเกมนี้เป็นตัวขายกับข้าวด้วยอะใช่ปะน่าจะขายกับข้าว นี่อะไรอะอ๋อส skin เฮ้ยเจ๋งว่ะ ทุกคนครับ เกมเปิดวันแรกก็มี skin แล้วอ่ะนี่แหละที่มันทำให้เกมมันเจ๋ง โอเค โอเคเซิร์ฟเวอร์ โอ้อ่าผมสร้างเซิร์ฟเวอร์แล้ว มีโหมด survival กับอะไรอ่ะ ก็มีแต่ survival นี่หว่า โอเค สร้างเรียบร้อย โอ้ล็อบบี้นี้เป็นคนน้อยเลยมีแค่นี้เอง ไปไหนกันเนี่ย นี่ผมเพิ่งเล่นจริงนะเนี่ย เวลศูนย์แล้วก็ทับยี่สิบดูดิเพื่อนผมเนี่ย มันแอบไปเล่นก่อนผมเลยดิเวลสิบสี่พวกนี้มันเกรียนจริงๆนะแอบไปเล่น เสียดายเลยดิ ไปนั่งดูเฮลิคอปเตอร์อยู่ได้ โอ้โอ้มีระดับด้วยอ่ะ easy normal hard ไหนดูซิ มีหกร้อยบาท อ๋อ เฮ้ย interface ทำมาเจ๋งเนี่ย มีการคลิกแล้วแบบขึ้น cooldown หนึ่งจุดหก damage หนึ่งระยะยี่สิบห้าโอ้โหโคตรเจ๋งเลย โอ้โคตรเท่ทุกคนดูดิ ถือปืนมือเดียวด้วยอะโคตรเจ๋งเลย ไหนดูเขายิงกันดีกว่า โอ้ถ้ายิงเท่มาก คือแบบ โอ้ยแบบนี้มันต้องเป็นแบบที่เจ๋งแน่ๆเลยอะในอนาคต อะไรเนี่ยทำไมมีให้อัพสองอันอะแป๊บนึงนะ มีเกราะกับถุงมือเหรอหรือว่าอะไร เดี๋ยวผมลองอัพก่อนนะ เอ๊ะ อัพถุงมือ เอ้ยเองซื้อถุงมือร้านไหนเนี่ย เท่เหมือนกันนะเนี่ย อัพต่อจะมีอะไรหูฟังเหรอ โอ้โคตรเท่ผมนึกถึงตอนที่ผมเล่น Tower Defense แรก ๆ เลยอะแต่อันนี้มันเจ๋งกว่า Tower Defense ในการเปิดเกมวันแรก ว้าว ซอมบี้นินจา ซอมบี้นินจาอย่างนั้นเหรอ เราเล่นแบบนี้รอ Tower Defense อัปเดตน่าจะโอเคกว่านะ ดูดิ มีฟาร์มด้วย อันนี้น่าเป็นฟาร์มใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เป็นฟาร์มเดี๋ยวดูดิเขาทำอะไร กับข้าวโฉก๊วย เอ้าสี่สิบบาท สุดยอดเลย เราจะเห็นได้ว่าปืนมันมีรายละเอียด พอๆกับ Base Defense เลย แต่มันไม่กระตุก ไม่ดูสิ โอเค อัปเกรดสี่ร้อยยี่สิบห้า เอาล็อกกันเหรอ หรือว่ามันแบ่งกัน ผมรู้สึกว่า map นี้มันต้องเป็น map ที่ผมจะเสียตังค์กับมันในอนาคตแน่ๆเลยอะใช่ ผมอาจจะเสียตังค์กับแบบนี้ในอนาคต เพราะ map มันดีมาก มันดีจนว่าวันนี้ผมจะนอนหลับหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งอ่ะ เคยเป็นมาทุกคนเวลาเล่นเกมอะไรสักเกมหนึ่งอ่ะแบบ แล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมากอ่ะ แล้วพอแบบพ่อบอกว่าเอ้ยไปนอนดึกแล้ว พอไปนอนปุ๊บ เฮ้ยนอนไม่หลับบอกเกมได้สนุก แบบว่าคิดถึงเกมนั้นตลอดเลยอ่ะประมาณนั้นอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าถ้าเราอัพข้างบนไปแล้วเยอะๆเนี่ยข้างล่างมันจะยังอัพไม่ได้นะเหมือนแต่ว่าเป็นทางเลือกของสายตัวละครอ่ะผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะเดี๋ยวเราจะลองวางอีกตัวหนึ่งก่อนนะสมมติว่าถ้าผมอัพแค่อันล่างแต่อันบนผมไม่อัพมันจะเป็นยังไงนะซอมบี้หน้าบูดเบี้ยวสงสัยน่าจะเศร้านะครับไม่ได้กินเฉาก๊วยชากระเปารู้สึกว่ามีมนี้น่าจะตายในอีกไม่นานผมคิดว่ามีมนี้อาจจะตายในอีกสองสามเดือน เล่นไว้ก่อนน่าจะมีโอกาสเฮ้ยซอมบี้ตัวใหญ่เฮ้ยเองถือค้อนมาด้วยเหรอเอาทำอะไรอ่ะสร้างกำแพงเหรอนึกว่า Fortnite สงสัยคนสร้างแบบได้หงุดหงิดตรงที่ว่า Tower Defense ไม่อัปเดตสักทีนะครับเขาก็เลยทำเกมของตัวเองซะเลยในเมื่อมันไม่อัปเดตผมก็สร้างมันขึ้นมาประมาณนั้นเผื่อใครสงสัยนะตกลง channel ผมเป็น channel อะไรนะผมบอกเลยผมเล่นไปเรื่อยมีอะไรให้เล่นน่าเล่นผมเล่นหมดแหละผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะมันถือค้อนอ่ะแล้วมันทำอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อ สร้างเพื่อนเหรอ เอานึกว่ามันจะสร้างกำแพงสร้างเพื่อนสุดยอด เฮ้ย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 รีบไปไหนอะเฮ้ย โอ้โหซอมบี้ตัวนี้โคตรรีบอ่ะ โอ้ยท้องเสียป่ะเนี่ย รีบขนาดนี้ไปขี้เหอะผมรู้สึกว่าความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้คือผมคิดว่าถ้าเราอัพข้างบนเนี่ยปืนมันจะถือสองคู่นะแต่ถ้าเราอัพอันเนี้ยมันจะไม่ได้ถือสองอันแต่มันจะ เหมือนจะแยกเป็นสายอื่นแล้วก็ถือปืน Desert อ๋อผมเริ่มเข้าใจแล้ว คือถ้าเราอัพข้างบนมันจะยิงเร็วใช่ไหมแต่ damage น้อย แต่ถ้าเราอัพข้างล่างมันก็จะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะยิงแรงแต่อาจจะ cooldown นานขึ้นน่าจะใช่เดี๋ยวผมลองอัพเอ้ยตังค์ไม่พอโอ้ถือโล่เลยเหรอเนี่ยกัปตันอเมริกาข้ามเว็บให้หน่อยก็ได้นะครับทุกคน ตัวโล่จะตายแล้ว โอเค อัปเกรด อ๋อนี่ไงทุกคนอุ้ยอย่าเพิ่งบังนี่ไงถือพกคู่อีกด้วย คือผมคิดว่านะ ถ้าเราอัพข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสายแบบว่ายิงเร็วแต่ damage อาจจะไม่แรงแต่ข้างล่างคือสายแบบ ยิงแรงเลยอ่ะอุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะถ้ายิงปืนพกคู่อ่ะ ผมว่าวันนี้ผมต้องนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะเล่นแบบเนี้ยทุกคนอาจจะมองว่าการเล่นเกมอย่างนี้มันอาจจะซ้ำซากไปหน่อยนะแต่ถ้าถามว่ามันวัดกันที่ตรงไหนนะเรื่องเกมอ่ะอ่าผมจะบอกกันนะสำหรับผมนะส่วนใหญ่ในการเล่นเกมแนว Tower Defense เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างที่ผมมองนะก็คือเรื่อง gameplay กับเรื่องแอนิเมชันนะส่วนเรื่องโมเดลผมไม่ค่อยดูนะผมจะดูเรื่องแอนิเมชันมากกว่าเพราะว่าการที่ผมเห็นแอนิเมชันมัน smooth แล้วมันแบบเท่ขนาดนี้มันทำให้ผมรู้สึกดีแล้วก็อินกับมันมากทุกคนเนี่ยเท่มากเลยยืนยิง Desert มือเดียว Desert นั้นได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยแรงกันนะเนี่ย แต่ cooldown นานไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร cooldown นานแต่ damage แรง damage สิบห้าเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย Zombie Commander เขาเรียกว่ามิติใหม่แห่งซอมบี้แน่ๆอย่างเท่นะครับ Zombie Commander เนี่ย แต่เขาทำหน้าบึ้งอ่ะ โอ้ย shotgun ยิงระเบิดเลยเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ฟรีเซอร์เหรอ ฟรีเซอร์ไอ้ดราก้อนบอลโอ้ยไม่ใช่ วิธีแยกว่าใครเป็นซอมบี้ใครไม่ใช่นะดูที่หน้าถ้าหน้าเขาบึ้งแปลว่าเขาเป็นซอมบี้ สมมติว่าผมเดินมาอย่างเงี้ยแล้วผมทำหน้าบึ้งใส่แล้วผมเฮ้ยไอ้นี่เป็นซอมบี้มันทำหน้าบึ้งยิงมันเลยปิ้วประมาณเนี้ย ผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะที่ผมเดาไว้ตอนนี้เพราะว่า wave สามสิบอะตอนนี้มันยังไม่มีตัวไหนหลุดออกมาเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเองทำอะไรอะ เฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน ตื้อ ฮิฮิ อ้าวเฮ้ยไมเคิลแจ็คสันน่ะโอ้เมื่อกี้โคตรเท่อะไมเคิลแจ็คสันครับทุกคนโอ้โหคนดังเฮ้ยบอสเกมนี้คล้ายๆ Tower Defense แต่ไม่เป็นไรมันเท่ฝ่าและไอ้นี่มันมาจากไหนเนี่ยตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวอะไรอ่ะ ออกมาจากอะไรอ่ะ <laughs> ไมเคิลแจ็คสันนะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะอ๋ออันนี้ sniper แบบไอ้นี่แน่เลย sniper แบบสายแบบยิงแรงส่วนนี้เป็น sniper แบบยิงรัว ยิงรัวมาก เฮ้ยเอ็ง moonwalk มันไหมเนี่ยถามจริงเห็น moonwalk มาสามรอบแล้วเท่จนน้ำตาไหลเลย อันนี้ผมไม่รู้นะเขาจงใจหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็น bug อ่ะผมไม่อยากให้เขาแก้เลยอ่ะมันเท่มาก เกินไปน้องเอ็งยิงอะไรขนาดนั้น เฮ้ย เอ็งยิง snipe ไม่ชักเลยเหรอ โคตรเท่ทุกคนเลยดูมันยิงดิ มันจะตายไหมเนี่ยทุกคน เราน่าจะแพ้น่าดูเลยทุกคนน่าจะยิงยิงขนาดนี้เลย ไม่ไหวแล้วผมไปโดดน้ำตายดีกว่าเอ้ย อ้าวน้ำตื้นโอ้อ้าว เดี๋ยวนะมันก็ไม่ตื้นนี่นะเอาตื้นมันไม่ให้ลงแล้วน้ำตื้นนะครับทุกคน ลาก่อนนะครับสหาย ถ้าไม่เกิดความเจ็บปวดก็ไม่เกิดสันติสุขนะครับทุกคนแหละ ว้าวร้อยเก้าสิบสองโทเทนกับสามสิบเจ็ดน่าจะเป็นเลเวลโอ้โหเกมมีระบบการรับด้วยนี่เราได้สิบเอ่อสี่สิบโทเทนฟรีนะจากการทำเฟสสำเร็จนะโอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยนี่อะไรรถตุ๊กๆเหรอเฮ้ย รถตุ๊กๆเหรอเอาไม่ใช่ตกใจหมดค่าเปิดกล่องราคาห้าร้อย ผมอยากลองเปิดดูเลยผมไม่สนด้วยว่าจะได้อะไรเรามาลองเปิดดูดีกว่า โดยการที่ผมจะเติมโอเคทุกคนผมจะซื้อแปดร้อยโทเทนแล้วกันนะเพราะว่าผมมีตังค์น้อยเห็นไหมผมซื้อไปผมเหลือหนึ่ง Robux เลย โอเคทุกคนเรามาดูกันดีกว่าเราจะได้อะไรนะในสำหรับครั้งในการเปิดกล่องอ๋อเปิดกันดีกว่าทุกคน วุ๊บ เฮ้ยแอนิเมชันเปิดกล่องก็มี โอ้โห สีน้ำเงิน สุดยอดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือ ถ้าใครชอบเล่นเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าใครดูผมแล้วคิดว่ามันสนุกหรือว่าคิดว่าน่าสนใจก็ไปเล่นกันได้ผมทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วใต้คลิป ลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย